นี่ค่ะ
ช่วยทุกคนแล้วก็คนที่เราต้องช่วยก็คือป้าแตน
ครับ
ป้าแตนเพราะว่าแกเป็นเหมือนกับว่าคนที่ทำงานบ้านงานอะไรเงี้ยแล้วก็ลุงแกก็ไม่ค่อยอยู่ ฉะนั้นเมเดย์กับเอ่อเมย์กับพี่เนี่ยมันเป็นสองมือ
ครับผม
คนหนึ่งขับรถคนหนึ่งก็ทำอะไรบางอย่างได้มันก็เลยช่วยแกได้ อย่างตูมตามไปอย่างเงี้ยตูมตามพาขับมอเตอร์ไซค์พาแกไปได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อย่างพี่นายอย่างเงี้ยก็มีติดธุระ อย่างพี่เบนซ์เนี่ยก็หลายๆอย่างใช่ไหมล่ะทุกคนมีภารกิจหมด
เดี๋ยวก็หลง
ฉะนั้นถ้าเราถ้าแกเอ่ยปากให้ใครช่วยบางทีมันจะลำบากใจ
ครับ
แต่ถ้าผมเนี่ยอย่างเช่นผมมันช่องใหญ่บางทีมันพอมีไอ้เนี่ย ให้ช่องอื่นเขาทำมาหากินอะไรเงี้ย
ครับผม
อืมแล้วจริงๆเรื่องคอนเทนต์อ่ะผมอยู่บ้านผมถ่ายโซนเนี้ยมันก็พอได้อยู่ อย่างเงี้ย
ครับ
บางทีไปกับป้าได้แค่คลิปเดียวก็มีบางวัน คลิปสองคลิปแต่ว่าส่วนมากก็คือให้คำแนะนำแกเรื่องอ่าสิ่งที่แกไม่รู้เรื่องการจัดการร้านอะไรหลายๆอย่างมันต้องช่วยต่อเนื่องอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ก็ติดตามกันเรื่อยๆเนาะ
ครับ
save ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ
ค่ะ นี่ก็เมื่อกี้ก็เราเอ่อฟังพี่
อ่าเหรอครับ
พี่เหน่งแล้วก็พี่แมเดย์นะคะ
ป้าสมรก็จะกลับแล้วเนาะเดินทางปลอดภัยเด้อ
เอ่อ
แต่ว่าไม่รู้จะมาวันไหน
ครับ
พูดพูด
นะคะ
ฮะปิ้งเนื้อ
เอ่อ ทำความเข้าใจนะคะ มัน
อ๋อ
มันอาจจะไม่ไม่ใช่เบื้องลึกหรือเบื้องหลังอะไรมากมายนะคะ
ปิ้งเนื้อมาฝาก ก็
แต่มันก็เป็น เอ่อ เรียกว่านะคะ ก็
เนื้อแห้งเนื้อแห้ง
คนละไม้บอกคนละไม้เนาะ
ให้ให้
เอาคนละไม้นี่แหละค่ะ
ให้ ให้รู้สึกดีนะคะ ใน ในเอ่อ
ทุกคนเอาก็ได้ไม่ได้เอาก็แล้วไป
มุมมองนะคะ มุมมองออกไปนะคะ
มันคือ
เบนก็ยังมองว่า เอ่อ เขาก็เป็นพี่ใหญ่นะคะ ที่คอยให้คำปรึกษานะคะ แม้ถึงจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าเชื่อนะคะว่า เขาก็คงจะ <laughs> พี่เขาทั้งสองก็อยาก อยากให้ทุกคนนะ ได้ ได้แบบ มายืนตรงจุดจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ เอ่อ พี่สาวพี่ชายนะคะ ทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สี่